สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ชุดเครื่องนอนโตโต้ เอ็มคอร์ดเอ็กซ์เพรสข่าวด่วนจากสำนักข่าวไทย โครงการภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเทิดเกล้า บัตรเดบิต เค ที บี เอ็ม คอร์ด Entertainment
อยากใบมาแล้วจะอยากใบ
ครับตอนนี้คะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ได้แตกต่างเลยนะคะ
ครับ
เริ่มที่ทีมไหน
พร้อม ทีมที่มีคะแนนมากกว่า
อ้าวก็ทีมคุณสุภาพบุรุษนะคะ
ครับเชิญครับ
มาค่ะใครใบ้ก่อนคะ
ให้โจ๊ก
อ่าผมใบ้ก่อนแล้วกันครับ
โจ๊กใบก่อนนะครับ
ตกลงโจ๊กใบก่อน
ครับผมต้องทำยังไงครับ
อ้าว
ยืนดูนี่
ยืนตรงนี้สิคะจะมามองหน้านี่นี่จออยู่นี่
ครับครับตื่นเต้นครับผม ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
มีอยู่สี่คะแนนอยู่แล้วนะครับเห็นงานเป็นลม คุณโจ๊กใบชุดที่สองเริ่มครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
โอ้ย
นี่อะไรฮะ
คอคอคอ
มันไม่แข็งครับ
มีคำว่าคอ
คออ่อน
ครับผม
ค่ะ
ต้องครับ
นี่ฮะ
สูดสูดลมหายใจ
มีคำว่าสูตร
และอะไรครับที่เหลวๆออกมาจาก
อ๋อขี้มูก
อ่าที่
มีคำว่ามูก
น้ำมูก
อ่าฮะน้ำมูกสูดเลยฮะ
รวมค่ะ
สูดสูดลมสูดสูดหายใจ
มีสูตรมีน้ำมูกค่ะ
มีสูดสูดน้ำมูกไหล
ครับผม อ่า มันมีบะหมี่มีเวลาสั่งอาหารมีบะหมี่แล้วมีอะไรอีกฮะ
เร็ว เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำ
อ่าถูกต้องครับ สิงโตอะไรครับ
สิงโตคำราม
ครับผม อ่าอ่าเมียวเมียวนี่ตัวอะไรฮะ
แมวแมวแมว
ครับจับเทสีใส่เรียกอะไรแมวฮะ
เอ่อป้ายสีเอ่อจับ ย้อมแมว
อ่าครับผม
ยอมแมวครับ
ค่ะ
อ่าอะไรไว้ป้องกันครับป้องกันดาบครับ
อ๋อโล่โล่
อ่าชุดฮะชุด
ชุดนักรบชุดเกาะเกราะ
ครับผม
ค่ะ
เกาะ
อ่าผ่านครับ
ผ่านครับ
อ่า ผ่านครับ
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 เอาเอาเข้าไปในปากครับ
อ่าอมอม
ครับแล้วก็อะไรครับที่ต้องพกมาใช้ใช้จ่ายครับผม
อ๋ออมอมที่มาใช้จ่ายอมอมบิน
อมเลยฮะอยู่ในกระเป๋าตังค์ฮะ
อ๋ออมกระเป๋าอมอมเงิน
ครับผม
อมเงินอมเงิน
อมเงินถูกต้องครับ
ครับอะไรอยู่บนฟ้าครับสว่างสว่างตอนกลางคืนตอนกลางคืนครับ
อ๋อท้องฟ้าเมฆเมฆเมฆอ๋อดวงจันทร์
เล็กกว่าดวงจันทร์ครับ
ดาวดาว
ครับ
แต่คำว่าดาวค่ะ
แล้วก็คนที่สร้างเฮความเฮฮาความบันเทิงเขาเรียกอะไรครับ
อ๋อดาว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 อะไรวะ
ฮะ
ดาวดาว
ดาวอะไรฮะ
ดาวตลก
ครับผม
ถูกต้องครับ
อะไรอ่าหูดำเขาเรียกเอ้ยไม่ได้แล้ว แม่พอดีจะบอกเขาต้องไปตีอะไร
ต้องบอกคุณเจ้าว่ามันผิดไปคำหนึ่ง
ครับผม
คำนั้นเกี้ยวนะไม่ใช่เกี้ยว
เอ้าอาจารย์เก่งทุกอย่างแต่ผมอ่านภาษาไทยยังไม่ออก
ไม่เป็นไรน้อง
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะคะ
ถ้าไม่น้อยครับ
ค่ะได้ไปเจ็ดคำจากคะแนนรวมเดิมเป็นสิบเอ็ดคะแนน
มีอยู่แล้วใช่ไหมคะแนนครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญทีมสาวๆเลยค่ะ
นำอยู่เก้าคะแนนนะครับ
ดาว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 
ยัง
พร้อมนะ
ค่ะ ตื่นเต้น
คุณพี่ขำอะไรอ่ะคุณพี่เพลินอะไร
จะทายได้หรือดูท่า พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
โอ๊ยกินกินกิน
อิ่มอิ่ม
ถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
นอนอะนอนนอนบนอะไรนอนบนอะไร
นอนบนฟูกนอนบนที่นอนเสื่อพื้น
นอนบนอะไร ไม่ใช่โอ้ยนี่มันนอกมากเลย
เสื่ออะไรอะ
ไม่ใช่นอนบนอะไร
เตียงมากเลย
เออมันมันอย่างนี้
เตียงค่ะ
คำ
มันนี่
เตียงเตียงน้ำเตียงง่วนเตียงหัก
ว่าเตียง
เออ
เตียงถูกต้องครับ
นี่อะไรนี่อะไร
ท้อง
ไม่ใช่ปวดปวดปวดเราเป็นเมน
ปวดท้องปวดเมนปวดปวดท้องเมน
ปวดปวดปวดอะไรปวดบอกเออ
ปวดมดลูก
มดลูกถูกต้องครับ
เรื่อยๆพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่เหมือนด่าเหมือนด่า
ลิ้น พ่นไฟด่าด่า
ขี้อะไรขี้อะไร
ขี้บ่น
เออ
บ่นถูกต้องครับ
โอ๊ยวันนี้ตื่นสายมากเลยเพราะเมื่อคืนทำไมนะ
นอนน้อยแห้ง
มีคำว่านอน
นอนดึก
เออ
นอนดึกถูกต้องครับ
กัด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 เต็มไปหมดเลยเออแล้วมัน
มดกัดยุงกัดยุงกัด
ยุงค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ยุงยุงชุม
ถูกต้องครับ
เออ เอาอาหารไปให้อาหารไปให้
เสิร์ฟเสิร์ฟ
อะไรอยู่ข้างหน้าเสิร์ฟ
มีคำว่าเสิร์ฟ
เสิร์ฟอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟ
เออ
เสิร์ฟถูกต้องครับ
รายการอะไรตับแตกตับแตก
ล้วงลับ
อีกคำหนึ่ง
มีคำว่าล้วงค่ะ
ล้วง
โอ้ย
ล้วงไส้ล้วงลึก
โอ้ยโอ้ยเออ
ถูกต้องครับ
ฟุกกบพลเป็นเป็นผู้ชายประเภทไหน
เป็นผู้ชายเจ้าชู้
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งจีไปทั่วจีไปทั่วภาษาอังกฤษ
เพย์บอย เอ่อเอ่อภาษาอังกฤษอ๋อ
อ่ะข้าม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 
ผ่านครับผ่านครับ
รถรถน้ำอะไรรถน้ำอะไรรถน้ำพรวนดินไม่ใช่
มีคำว่าน้ำผ่านครับ ผ่าน
รถอ่ะข้ามไป
ผ่านครับ
มีเรานอนนอนนอนอะไรนอนอะไร
นอนที่นอน
ไม่ใช่
นอนหลับ
เนี่ยเนี่ย
นอนหมอน
เออแล้วมันเป็นแบบเจ็บคอเจ็บคอเออ
หมอน ตกหมอน
ตรงหมอถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
แหกตา
ถูกต้องครับ
เออ นะ
อาบน้ำ
ส่วนก้นส่วนก้นแล้วเราทำอะไร
ส่วนก้นส่วนก้นแล้วสบายท้อง
ส่วนก้นเพื่ออะไรเออท้อง
เพื่อ
มีคำว่าท้อง
ท้อง
เพื่อท้องท้องเสีย
โอ้โหนี่
ฮะ
พี่ไม่ร่วมด้วยนะคะรายการไม่เกี่ยวนะคะกินไปทั่วกินไปทั่วฟุกเกิดพลมากินไปทั่วเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษพี่ไม่เกี่ยวนะคะพี่ไม่ได้ไม่ได้ว่าคุณฟลุกรายการไม่เกี่ยวนะคะเป็นคำพูดจากน้องอุ้มคนเดียวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่พวกพี่นะเออต้องแยกกันหน่อยโอ้โหแต่เขาทำไป
โอ้เยอะมากเพราะเขาก็ ใบ้ดีคนนั้นก็พูดตลอดเวลา
เออเออคำนั้นเสียดายบนบนบนเนี่ยแบบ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 บน
ไม่ได้หยุดเลย
โอ้ยเมื่อกี้ท้องท้องส่วนก้นทำอะไรล้างท้อง
บน
อ๋อล้างท้องส่วน
ท้อง
เออ
ไม่ทันไม่ทัน
ก้นไม่รู้ตอนว่าท้องเสีย
เอออ้าวแต่แดงเขียวเปรี้ยวปี๊ดนะคะรับในรอบนี้ไปสิบคะแนนรวมเดิมเป็นสิบสองคะแนน
นำแล้วครับขึ้นนำแล้วครับ
เชิญค่ะ นำแล้วนำแล้ว
อ่ะพักกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นจริงๆ
ค่ะ